น้องยะจัดให้นะครับผมสำหรับ TOYOTA CAMRY รถระดับผู้บริหารรถหลักล้านวันนี้ผมจะขายหลักแสน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด แปดพันเจ็ดร้อย บาทตลอดสัญญาครับนี่คันนี้เลยนะครับผมสีเทาเดิมโรงงานนะ สองจุดศูนย์ จี Auto นะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟหน้าสวยๆแบบนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกครบเซ็ตเซ็นเซอร์หน้ามีให้พร้อมนะครับด้านข้างมาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่เลยตัวนี้เป็นยางใหม่ล้อแม็กเดิมนะครับโอ้ภายในพี่เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลพวงมาลัย multifunction นะครับหน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้แอร์แบบเย็นฉ่ำเลยคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมนะครับไฟฟ้าด้วยนะด้านท้ายสวยเดิมนะแบบนี้เลยนะโอ้โหหรูมากคันนี้พี่ได้ไปนี่ก็คือครบเซตเลยนะครับเซ็นเซอร์ท้ายมีให้พร้อมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อครับ อ่าโอ้โหห้องเครื่องพี่มาดูเลยสวยงามสวยเดิมกริบเลยลูกค้าจ๋าอ่าคันนี้นะโอ้โหเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับผมมาคันนี้ใครอยากได้โทรหาผมเลยครับ